ซานิตตายซานิตตาย first blood ดูนะ
First blood.
สวยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
Ultimate.
ตาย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  ระวังลิงระวังลิงระวังลิงเขาหลังระวังลิงเขาหลังอยู่ในพุ่ม เดี๋ยวเช็คให้อย่าเพิ่งเดินน้อง สวยยกสวย สวย ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ ลิงอยู่นี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ลิงตายลิงตาย
เกมนี้ต้องได้ดาว
จริงใช่
ลุยด้วยกัน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สองพันเจ็ด
運命から逃げても何も変わりはしない。
ไม่อยู่เอ้ยทำไมมันเดินช้ากันจังวะ มันควรจะถึงพุ่มแล้วหรือเปล่าหรือมันไม่ได้อยู่ตรงพุ่ม
美しいものにはいつも手を焼かされるものだ。
จบล่าง มันบล็อกคีปผม
มาสู้รอในพุ่มไม้ก่อน
ผมจะสวนไง แรงนะ charlotte แรงนะบอกไว้ก่อน จบไหนนะลืมจบล่างใช่ปะ ซานิตายซานิตาย first blood ดูนะ
First blood.
อืมผมไม่ได้ act เท่าไหร่หรอกนะ
An enemy has been defeated.
สวยครับ เอาคำนวณ damage มาแล้วโถเป๊ะ
An enemy has been defeated.
ซาดิสมา
โจมตีระวัง
ซาดิสซาดิสซาดิสตายซาดิสตาย
An enemy has been defeated.
ตัน ครับ ต่อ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 ได้ปะ เฮ้ยผมจะตายผมจะตายผมจะ
Been defeated.
หยุดเลือดหน่อย
แย่งบัฟแดงศัตรู
เอาเลยเอาเลยไม่ไหวแล้วใครเอาเอาเลยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็มาดิครับ
An ally has been defeated.
名誉は大事だが、過去の栄光はいら
You have defeated an enemy.
สวยครับ
ป้อมเลนมังกรของเรา
เอ๊ะเดี๋ยวป่าคืออะไรเอาป่าคือลิงมันดูง่ายจังวะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตาย
Ultimate. An ally has been defeated.
easy ที่แปลว่าง่ายๆอ่ะสนิทรู้จักปะ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวไปรับกลางให้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เมดชอบทิ้งกลางอ่ะเมดนะ
กำลังไป
ระวังนะลิงหายนะ ที่มันมาเอาแดงแล้วมันก็หายเลย
我が使命は剣と友。
ใช่ ตัวมันเก่งนะ แต่มันก็ไม่เท่าใน เอช โอ เค อยู่ดีอ่ะเฮ้ยมันมาบนเยอะมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปแล้วจ้า
ยังไม่พร้อม
เฮ้ยมันมีการสลับเลน สลับเลนได้นะ
ฮันนิชยังไม่พร้อม
An ally has been
โอเคผมต้องไปแล้วล่ะ
ยังไม่พร้อม
defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
อย่าใจเสียอย่าใจเสีย
ช่วยดู
Your team has destroyed a
โดนเปิดก่อนมาอย่างนี้ไม่สวยนะเนี่ย โดนเปิดก่อนต้องหนี
ช่วยดู
โอ้โหตายเลยแม็กมาสี่ตัว
down.
โอ้โห อะไรวะ ผมไปบนคืนก็ได้นะ เปิดดักแล้วเปิดดักแล้วเปิดอุปกรณ์เลย
ระวัง Dark Slayer ให้ super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อย่าไปสู้อย่าไปสู้เราต้องไปเล่นฝั่งอื่น เงินเราตาม
臆病者に神は
อย่าไปเล่นฝั่งนู้น
ใจเย็นๆเราชนะได้ถอย
ไปไปไปมังกร
An ally has been defeated.
นั่นไง เราอยากได้อะไรปล่อยเข้าไปเนี่ยมังกรเราซื้อได้ ตาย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  ระวังลิงระวังลิงระวังลิงเขาหลังระวังลิงเขาหลังอยู่ในพุ่ม
You have defeated an enemy.
เดี๋ยวเช็คให้อย่าเพิ่งเดินน้อง สวยยกสวย
An ally has been defeated.
สว ย พี่รอร้านอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
You have defeated an enemy.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
รอวันชนวยตายปุ๊บพี่รอรัดเลย เฮดดี้น่าจะตีฟ้าเราอยู่เปล่า เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เมดหนีไปแล้วเมดหนีไปแล้ว
Been defeated. An enemy has been defeated.
ผมผมคุมเคสอยู่ผมคุมเคสอยู่เคสตายทีเดียวโอ้โห
Kill.
ลิงเกิดเลยนะระวังโดนทุบนะระวังโดนทุบนะ
美しいものにはいつも手を焼かされるものだ。
ระวังน้องเมดระวังน้อง
รวมตัว
โอ้ลิงยังหนีอ่ะ
พี่มาละน้อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ถอย ช่วยดู
ไอผมสังหรณ์ใจมันอยู่แถวนี้ปะเฮ้ยปิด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 ข้างหลังได้เป้าสวยสวยน้อนสวยระวังลิงมาเติมระวังลิงมาเติมไอ้เหี้ยเอ้ยโดนโดนยิงโดนยิงโอ้โหโดนยิงฟรีแต่เดี๋ยวผมไปทำบนให้นะเราจะเอาดักกันนะทุกคนนะเดี๋ยวผมไล่พุ่มให้อยู่พุ่มนานนี่แหละ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เคลียร์เลยเดี๋ยวเราเอาดักกันระวังนะคอสเอ้ยระวังลิงนะลิงหายเอ้ยทันนิโผล่ล่างโผล่แล้วบนโผล่แล้วลิงโผล่แล้วตรงกลางระวังระวังระวังตบสวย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 ไปช่วยนาคอสเอาได้ป่ะเดี๋ยวผมไปกันป้อมกัน
Your tower has been destroyed.
ระวังนะระวังนะ สวยครับสวยครับรีก่อนได้นะสนิทไปสนิทไป
An ally has been defeated.
เชลอยู่ในพุ่มยังอยากจะยิงกูอีก
競争から生まれた芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
มันเปิดมังกรว่ะปล่อยปล่อยไม่เป็นไร
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ระวังนะระวังนะระวังนะสนิทนั่นไง มาสู้กันซานิด โอ้โห ระวังลิงอยู่ซ้ายมือฝั่งนี้แหละ มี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 ในพุ่มมีในพุ่มมี
รวมตัว
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรับให้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังนะระวังนะไอ้พวกหายตัวเล่นลำบากจริงเลย
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
สวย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 
我が使命は剣とともに。
สวยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่ลิงอยู่นี่
祈る言葉はない。
ลิงอยู่นี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย ลิงตายลิงตาย
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
ตายสองตาย สอง
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
血を流さずに勝つ。
Your team has destroyed a tower.
た芸術と殺し合いほど無意味なものはない。
แรงจังอ่ะตัวใหม่แหมเป็นไงล่ะ บอกแล้วว่ามันเก่งลิงออกของทับกันนั่นอะ ไม่ต้องไปบอกมันนะให้มัน <laughs> ให้มันทับไปงั้นแหละ ไม่แตกได้ไงมี passive ไง passive stun หนึ่งครั้งบวก ulti อีกหนึ่งครั้งไง passive stun ต้องเป็นสีเขียวนะ แบบว่าดาบเราเขียวอะ ไปไปเล่นบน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 ล่างสองเราต้องไปเล่นบน เราจะเอา dark เช็คกี้ไปไปไปกันบนพอนะทุกคน อยู่ไหนปะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle. ฝากดูแลป้อมด้วย
เดี๋ยวไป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  ไม่เปิดนะไม่เปิดนะไม่เปิดนะว่าต้องไปกันล่าง ไม่เปิดนะให้ล่างสอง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  สวยสวยสวย
An enemy has been defeated. Double kill.
มันมันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้า
ช่วยดู
มันไปแล้วนะ
ป้อมในของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
อยู่นี่สองอยู่นี่สอง
Punish
ไม่เอานะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอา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 จะกันล่างจะกันล่างเปิด dark เลยเปิด dark
ถอยโจมตี Dark Slayer
ไม่ผมหมายถึงต้นไม้เมื่อกี้ไม่เอา <laughs> โทษทีลืมบอก
Your team has destroyed a tower.
พี่มาละน้อง
สวยครับ ผมลืมพูดชื่อ จะพูดว่าต้นไม้
หลบแบบรีเฟกวัยรุ่น
เฮ้ยมีฟ้ามีฟ้าเมดมีฟ้าเฮ้ยลิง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 
An ally has been defeated.
กันไว้ มาเล่นตรงเนี่ยฟ้าเนี่ยมันจะเอาฟ้าเนี่ย
光が目的地へと導いてくれる。
ตาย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  แตก ระวังระวังเทลตัวเดียวพอระวังเทลตัวเดียวพอเทลมันแรง ผมหยุดไว้ให้แล้วผมหยุดไว้ให้แล้วผมหยุดเคสไว้ให้แล้ว ช่วยต้นไม้ก่อนไปกันเลยไปกันเลยช่วยต้นไม้ก่อน ตาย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 เคสตาย
Onslaught.
เล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ เล่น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 
An enemy has
เล่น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 มีแต่เกิดมีแต่เกิดมีแต่เกิด สวย สวยครับ อ๋อ ขออนุญาตดับฝันแบน charlotte จะรู้อ่ะ เดี๋ยวไปแบนมัน ตัวมันก็ธรรมดาเลยไม่ได้โกงกันนั้นหรอกแบนฟลอเรนติโนดีกว่า เอาจัดจ้ะของจริงปะ อ๋อของจริง คนดูเรามันของจริงอยู่แล้วคนดูเราเก่ง สุดยอดครับ